สวัสดีค่ะ นี่คือพยากรณ์อากาศของไร่ คุณปู่ นี่คือไร่ของคุณอนนท์นะ แล้วฝั่งนั้นก็คือ บ้านของหนูเองค่ะ นี่ไร่ของคุณอนนท์
อืม
สลับที่กัน ตรงนี้ก็เลยเป็นไร่ของคุณมงคล ตรงนั้นก็เลยเป็นไร่ของคุณอนนท์ตอนนี้คุณอนนท์ได้สร้างบ้านขึ้นบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านของหนูเองค่ะ สวยไหมคะ สวยมากใช่ไหมคะ นั่นไงค่ะ สวยสวย อย่างนี้นะคะ ชอบมากๆ คุณพ่อคุณแม่ว่าจะดูในแบบ แต่คุณพ่อคุณแม่เรียกหมอดูมา คุณพ่อคุณแม่ก็เลยสร้างในจินตนาการเองค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นความคิดของคุณแม่
ชื่อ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  จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนพัน ทำไรไกล กันจนตะวัน ตกดินกลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้น ดินฟ้า จากน้อง3 ปี อยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา วิหกกลับคอน ดังพี่ย้อนกลับนาทอน้องแก้วตาสัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อยลงคอยทั้ง คืนเจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สามชื่นเจ้าแปรไป หัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรม จากไรไปหาเงินตราชั่วชมวิมานที่ลมลืมสัญญาเมื่อสา ยัน เจ้าเจ้าราเจ้าราเจ้าราเจ้า ราราเจ้าเจ้าเจ้า
ช่วงนี้พยากรณ์อากาศได้มีลมหนาวเย็นมาก ขอให้คนสวมใส่เสื้อหน้าร้อนก็ขอให้ถอดเสื้ออาบน้ำไว้ แต่ขอให้หมักนะคะ หน้าร้อนแล้ว ถ้าร้อนแล้วอย่าอาบน้ำอุ่นให้อาบน้ำเย็นนะคะ อย่าโง่นะคะ
ลืมรอยรัก
พยากรณ์อากาศมีแค่นี้ค่ะ
สลัก